สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆของชาวราศีเมษประจำเดือนกันยายนปี 2564 กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะของชาวราศีเมษประจำเดือนกันยายน จะเป็นยังไงกันบ้างมารับฟังกันค่ะ เดือนแห่งชะตาชีวิตแข็งแรงแข็งแกร่งมาก ชีวิตจะมีความมั่นคงและความสำเร็จ เงินทองผลประโยชน์กองอยู่ตรงหน้าแล้วนะคะ คว้าไว้นะคะ เรามาเริ่มกันที่การงานเลยนะคะ ชาวเมษคะเดือนกันยายนทั้งดีทั้งไม่ดีปะปนกันไปค่ะ ชีวิตจะมีความมั่นคงและความสำเร็จ อุปสรรคต่างๆจะสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ การงานมีความเยอะค่ะ ความหนักนะคะ จุกจิกค่ะ มีความเหนื่อยแต่ก็มากับผลประโยชน์ รายรับรายได้ที่ดีมากเช่นกันนะคะ อุปสรรคปัญหาความจุกจิกความวุ่นวายในหน้าที่การงานจะเหนื่อยและยุ่งยากค่ะ ต้องใช้ความพยายามและก็ใจสู้ล้วนๆเลยนะคะ ถึงจะสำเร็จที่คาดไม่ถึงเลยทีเดียวค่ะ คนรอบๆข้างรอบๆตัวคุณนะคะ หวังดีส่งเสริมช่วยเหลือคุณเป็นอย่างดีค่ะ ชะตาชีวิตแข็งแรงแข็งแกร่งเข้มแข็งมากค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ต้องเหน็ดเหนื่อย ต้องเข้มแข็งต้องแกร่งมากค่ะ ต้องสู้กับภาระหน้าที่ที่เข้ามาค่ะ จุดนี้ค่ะที่ต้องให้ความอดทนความพยายามของคุณมากอยู่นะคะ ต้องแลกมาค่ะ ปัญหาหลายๆด้านมีทั้งปัญหาเก่าปัญหาใหม่ เข้ามาให้ได้จัดการแก้ไขอยู่เรื่อยๆค่ะ หลายๆปัญหาไม่ได้ง่ายเลยนะคะ บางปัญหาก็มีทางออก บางปัญหาก็มืดแปดด้านเช่นกันค่ะ ถ้าคุณมีความพยายามมากพอ ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้หรอกค่ะ ทำสำเร็จแน่นอนนะคะ ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกปัญหามีทางออกค่ะ ถึงแม้จุกจิกอยู่บ้างสักนิดนึงนะคะ เดือนนี้ชาวเมษไม่รับฟังความคิดเห็นคนอื่นหรอกค่ะ เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ เอาตัวเองเป็นหลักเลยนะคะ ดื้อค่ะ ดื้อจริงๆนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างจะแย่ค่ะ และยากมากขึ้นนะคะ เดือนกันยายนเป็นเดือนที่แรงมากค่ะ พยายามฟังความคิดเห็นของคนอื่น คนรอบๆข้าง รอบๆตัวนะคะ ที่เขาให้คำแนะนำคำปรึกษา คนเหล่านั้นล่ะค่ะ จะคอยส่งเสริมให้ความช่วยเหลือคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ ชาวเมษคะ การงานภาระหน้าที่เยอะอยู่ค่ะ เยอะมากๆค่ะ งานมีความกังวลตึงเครียดอยู่ในนั้นอยู่นะคะ มีเรื่องจุกจิกแก้ไขปัญหาอยู่ค่ะ การริเริ่มทำอะไรใหม่ๆในเดือนนี้จะเป็นภาระเป็นความเหน็ดเหนื่อยเสียมากกว่าค่ะ ไม่ใช่ว่าห้ามนะคะ แต่ก็มีสาเหตุค่ะ คือถ้ายอมเหนื่อยสู้ทนกับปัญหาที่ตามมาได้มากพอนะคะ สิ่งตอบแทนก็จะได้เยอะเช่นกันค่ะ มีความมั่นคงต่อตัวคุณเองนะคะ หาที่ปรึกษาเก่งๆค่ะ มาช่วยเหลือนะคะ ให้มีเพื่อนมีกลุ่มไว้ปรึกษาเยอะนะคะ และอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่ให้มากค่ะ เพราะเขาจะคอยช่วยเหลือให้คำปรึกษาคุณได้เป็นอย่างดีค่ะ ถ้าคุณทำตัวเก่งเด่นบ้าไปคนเดียวนะคะ จะทำให้เสียหายและมีคนเกลียดคุณมากกว่าค่ะ อีกอย่างให้ระมัดระวังความสัมพันธ์กับ ลูกน้องบริวารลูกหลานคนรอบๆตัวให้มากนะคะ ระวังค่ะ เรื่องคำพูดแรงๆ คำส่อเสียดนะคะ ทำร้ายจิตใจคนอื่นเขานะคะ ก่อเกิดการทะเลาะขัดแย้งกัน จะเกิดศัตรูไม่รู้ตัวค่ะ ลูกหลานบริวารจะนำความจุกจิกใจมาให้อยู่เรื่อยๆค่ะ ขัดแย้งเถียงกันบ้างอยู่นะคะ ก่อเกิดให้เกิดงานเสียหายได้ง่ายๆค่ะ ทำงานอะไรอยู่ก็ทำไปให้ดีค่ะ ทำไปให้ได้ก่อน อย่าเพิ่งขยับเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะคะ ปัญหาเยอะอยู่นะคะ มีโปรเจกต์ มีไอเดียใหม่ๆช่วงนี้จะมีอุปสรรคเข้ามาทดสอบความสามารถของคุณอยู่เรื่อยๆอยู่นะคะ คำพูดช่วงนี้อย่าไปตกปากรับคำอะไรกับใครเลยนะคะ หากทำไม่ได้พลาดมาถึงส่งผลถึงตัวคุณอยู่นะคะ การตกลง การเข้าใจ การสั่งการ การสั่งงานอะไรก็ตามนะคะ ที่สำคัญสำคัญอย่ามีแค่พูดหรือปากเปล่า ต้องมีเอกสารรับรองให้ดีนะคะ พลาดมาจะได้มีหลักฐานไว้นะคะ มาแยกย่อยออกไปอีกนิดนึงนะคะ 1-13 กันยายนนะคะ เป็นช่วงที่ไม่โอเคในหลายๆเรื่องหลายๆสิ่งหลายๆอย่างค่ะ ยังมีความจุกจิกใจอยู่นะคะ ความสัมพันธ์กับคนใกล้ๆตัวคนในบ้านยังต้องเฝ้าระมัดระวังอยู่ค่ะ การงานยังคงต้องใช้ความพยายามกำลังใจมากพอตัวอยู่นะคะ รายจ่ายจะยังคงเยอะอยู่ค่ะ ช่วง 8-9 กันยายน คำพูดต้องระมัดระวังให้มากกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ กับคนใกล้ตัวด้วยนะคะ อีกช่วงที่ให้ระมัดระวังคือความสัมพันธ์กับคนในบ้านวันที่ 12-13 กันยายนนะคะ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายที่จะมีเข้ามาอยู่ด้วยนะคะ 14-30 กันยายนค่ะ เป็นช่วงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างดีขึ้น ดีแบบยาวๆไปเลยค่ะ เรื่องรายรับรายได้ผลประโยชน์ที่ชาวเมษจะได้รับจะเข้ามาช่วงนี้ละค่ะ แต่ก็ต้องเหนื่อยอยู่นะคะ สู้ๆหน่อยนะคะ ชาวเมษคะ 28-29 กันยายนให้ระมัดระวังความขัดแย้งกันสักนิดนึงหน่อยนะคะ คำพูดคำจาการสั่งงานอะไรก็ตาม ขอให้พูดภาษาดอกไม้กันนะคะ มาต่อกันที่การเงินกันค่ะ ด้านการเงินจะหยิบจะจับอะไรก็มีดีไปหมดค่ะ รายรับรายได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ มาเรื่อยๆอยู่นะคะ เงินจะเข้ามาดีมากๆค่ะ จะมีคนคอยสนับสนุนการเงินได้ดีมากๆค่ะ จะหยิบจะจับอะไรใช้สอยอะไรก็คล่องมือมากๆค่ะ การเงิน การทองนะคะ ผลประโยชน์มากมายกองอยู่ตรงหน้าแล้วล่ะค่ะ ทุกอย่างเป็นของคุณทั้งนั้นค่ะ เพียงแต่คุณจะมุ่งมั่นความเพียรความพยายามที่จะหยิบ เอามาเป็นของคุณได้มากแค่ไหนเท่านั้นเองค่ะ เรื่องรายจ่ายก็มีเข้ามาเหมือนกันนะคะ มีเกณฑ์ค่าใช้จ่ายไปกับความอยากได้ความใคร่อยากจะมีของชาวเมษเองนั่นแหละค่ะ อยากได้ในสิ่งที่จะมาส่งเสริมความมั่นคงของตัวคุณเองค่ะ บางคนก็อยากจะลงทุนในเรื่องของการของงานนะคะ บางคนก็อยากจะสร้างบ้าน ปรับปรุงบ้านค่ะ หลายๆอย่างก่อเกิดความเป็นค่าใช้จ่ายทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะอยากได้อยากจะทำอะไรก็ตาม ถ้าเป็นไปได้ให้พักไว้ก่อนค่ะ ชะลอไว้ก่อนนะคะ หรือจ่ายแบบแบ่งจ่ายก่อนเป็นงวดๆนะคะ บอกแบบนี้ไม่ใช่ว่าไม่มีเงินนะคะ เงินเข้ามาเรื่อยๆค่ะ เงินคล่องอยู่ค่ะ ต่อให้ติดขัดยังไงก็มีคนหยิบยื่นขึ้นมาให้ช่วยนะคะ ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีด้วยค่ะ หรือจะมีการหยิบยืมเงินจากแหล่งเงินทุนต่างๆนะคะ ก็ได้มาแบบง่ายๆเหมือนกันค่ะ แต่สิ่งที่อยากจะให้มองนะคะ คือเวลาได้มา เวลาใช้จ่ายไปแล้วนะคะ แรกๆก็โอเคอยู่ค่ะ แต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งจะรู้สึกเหนื่อยๆค่ะ กับภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเกี่ยวกับการเงินอยู่สักพักใหญ่ๆอยู่นะคะ การเงินค่าใช้จ่ายดีอยู่ค่ะ แต่จะได้จ่ายไปกับเรื่องที่ใหญ่ๆอยู่นะคะ ชะลอไว้จะดีกว่าค่ะ จะได้ไม่เหนื่อยทั้งด้านการงานและการเงินไปด้วยกันนะคะ มาต่อกันที่ความรักกันค่ะ คนมีคู่มีแฟนแล้วนะคะ ด้านของคนมีคู่มีแฟนแล้ว จะส่งเสริมสนับสนุนชีวิตคุณเป็นอย่างดีค่ะ ความสัมพันธ์ความรักยังมีความชื่นมื่นชื่นใจในใจกันอยู่นะคะ บางครั้งจะมีความขัดแย้งมีปากเสียงกันอยู่บ้างค่ะ ไม่ค่อยจะราบรื่น 100% หรอกค่ะ ก็ให้ใส่ใจกันกับคู่ครองกันสักนิดนึงนะคะ บางความขัดแย้งที่ไม่ค่อยจะเกิดขึ้น จะเกิดขึ้นได้แบบง่ายๆค่ะ งอนง้อกันบ้างประมาณนี้ล่ะค่ะ ถ้างอนก็ให้รีบง้อก็แล้วกันนะคะ อีกอย่างนะคะจะมีประเด็นเรื่องมือที่3เข้ามาให้วุ่นวายอยู่นะคะ หรืออาจจะมีเรื่องอะไรบางเรื่องเข้ามาป่วนกันเกิดขึ้น มาด้วยนะคะ ให้ระมัดระวังไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่มีเรื่องความวุ่นวายในครอบครัวได้ค่ะ ต่อกันที่คนโสดเลยนะคะ ด้านคนโสดนะคะ ความรักจะดีมากค่ะ จะสมหวังดังใจค่ะ อารมณ์จะมีทั้งรักทั้งกังวลใจค่ะ ปะปนคลุกเคล้ากันไปอยู่นะคะ ระวังให้มากนะคะ จะมีคนมีเจ้าของแล้วเข้ามาป่วนหัวใจด้วยนะคะ ดูให้ดีๆนะคะ หรือไม่ก็จะมีปัญหาเรื่องความหึงหวงเข้ามาวุ่นวายอยู่ค่ะ คู่คุณเป็นคนมีเสน่ห์มาก เสน่ห์แรงอยู่แล้วล่ะค่ะ มาต่อกันที่ด้านสุขภาพกันค่ะ มาดูที่ด้านสุขภาพกันนะคะ ชาวเมษเองค่ะ ไม่ต้องห่วงอะไรมากเลยค่ะ เป็นราศีที่ร่างกายแข็งแรงแข็งแกร่งมากค่ะ จนคนอื่นไม่เคยรู้เลยค่ะว่าคุณเคยป่วยบ้างไหม ป่วยก็แอบกินยาก็หายไปเองค่ะ โดยไม่รู้ตัวเลยนะคะ แต่จะไปห่วงกับคนใกล้ๆตัวคนในบ้านเสียมากกว่าค่ะ ต้องดูแลใส่ใจให้มากสักหน่อยนะคะ อุบัติเหตุไม่มีเกณฑ์อะไรค่ะ มาสรุปประเด็นกันนะคะ ชาวเมษคะไม่เป็นอะไรมากเลยค่ะ สบายใจได้ โดยรวมแล้วหลายๆสิ่งหลายๆอย่างยังคงดีอยู่ค่ะ ยังไปต่อได้ดีอยู่นะคะ แต่ให้ไประมัดระวังความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัวคนรอบๆข้าง คำพูดอารมณ์ของตัวเองค่ะ ระมัดระวังสักนิดนึงหน่อยนะคะ 10 กันยายนเป็นต้นไปแล้วนะคะ ชาวเมษจะได้ราบลอยมาด้วยนะคะ ลองไปสังเกตดูค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีเมษที่ช่องโหรส่วนตัว ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ เวลาจะออกไปข้างนอกก็ปิดแมสให้ปลอดภัยไว้ก่อนค่ะ รับประทานอาหารล้างไม้ล้างมือให้สะอาดนะคะ ทุกคนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนยิ่งต้องระวังให้มากค่ะ ถ้าไม่จำเป็นอะไรก็อยู่ที่บ้านนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกๆคน